ตุมเหนว่าท่านทั้งหลายอาโรจยาถะ พึงกราบทูลว่าราชาว่าพระราชาวัตวาตรัสแล้วว่าอหังนั้นว่าเราปปชิตสามิจักบวช อุทิศะเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้ข้าโตเสด็จไปแล้วอิติดังนี้อิติดังนี้ ตัวอุทิศะ สัทธารังอุทิศะอยู่ในหน้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ อมัจจาปิแม้นว่ามาทั้งหลายปหินิงสุส่งไปแล้วศาสนานี้ ซึ่งข่าวสารทั้งหลาย ภริยานางแก่ภริยาทั้งหลายอัตโนอัตโนของตนของตนตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว ราชาว่าพระราชาอุโยเชตวาทรงส่งไปแล้ววานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลาย อมัจจสหัสปริวุโตผู้อันพันแห่งอมาตแวดล้อมแล้วนิคมิเสด็จออกไปแล้วตังคนังเอวะในขณะนั้นนั่นเทียว ตังทิวสังในวันนั้นสัทธาปิแม้นว่าพระศาสดาโวโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลกปัจจุสกาเล ในการอันขจัดเฉพาะซึ่งมืด ทิสวาเห็นแล้วมหากัปปินะราชานังซึ่งพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะสปริวารัง ผู้เป็นไปกับด้วยบริวาร จินเตตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับทรงดำริแล้วว่า อะยังมหากัปปิโนอันว่ามหากัปปินะนี้ สุตวาฟังแล้วตินนาง รัตนานางอุปันนะภาวังซึ่งความที่แห่งรัตนะทั้งหลายสามเกิดขึ้นแล้ว สันติกาจากสำนักวานิชกานังของพ่อค้าทั้งหลาย ปูเชตวาบูชาแล้ว วจนังซึ่งคำเตสังวานิชกานังของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นสตะสาเสหิด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีหิสาม ปหายะละแล้วรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาอมัจจะสาสะปริวุโต ผู้อันพันแห่งอมาตแวดล้อมแล้วปัปปจิตุกาโม เป็นผู้ทรงใคร่เพื่ออันผนวดอุทิศะเจาะจงมังซึ่งเราหุตวาเป็นนิกมิสติจักเสด็จออกไปสเวในวันพรุ่ง โสมหากัปปิโนนว่ามหากัปปินะนั้นสปริวาโรผู้เป็นไปกับด้วยบริวารปาปุนิสติจักบรรลุอรหัตตังซึ่งพระอรหันต์ สหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายอหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำปัจจุควนังซึ่งการต้อนรับอัสสรัญโยแก่พระราชานั้น อิติดังนี้ขเหตวาทรงถือเอาแล้วปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรสยังเอวะ เองนั่นเทียว ปัจจุคันตวาเสด็จต้อนรับแล้ววีสติโยชนะสตะมัคคังสิ้นหนทางมีร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบเป็นประมาณ จักรวัตตีวิยะราวกะอันว่าพระเจ้าจักรพรรดิปัจจุขันโต ทรงต้อนรับอยู่ ขุททกะคามะโภชกังซึ่งบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านเล็ก วิสัชเชนโตนิสีธิ ประทับนั่งทรงเปล่งอยู่แล้วฉับพันนรัศมิโย ซึ่งพระรัศมีอันมีวรรณะหกทั้งหลาย นิโครธารุกขมูเล ที่โคนแห่งต้นไทร ตีเรใกล้ฝั่งณทิยาแห่งแม่น้ำจันทภาคายะชื่อว่าจันทภาคาปุณติวเสในวันรุ่งขึ้น ราชาปิแม้นว่าพระราชาอาคัจฉันโตเสด็จมาอยู่ปัตตวาเสด็จถึงแล้วเอกังนทิงซึ่งแม่น้ำ ที่หนึ่งปุชิ ตรัสถามแล้วว่า เอสานาทีอันว่าแม่น้ำนั้นกานามะชื่อว่าอะไรอิติดังนี้ เตมาจารว่ามาทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ เอสานาทีอันว่าแม่น้ำนั่นอารวะปัจฉานามะชื่อว่าอารวะปัจฉาอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาปุจิตรัสถามแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายปริมาณังอันว่าปริมาณอัตตานาทิยาแห่งแม่น้ำนั้น กิ่งอย่างไรอิติดังนี้ เตมาจารว่ามาทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ คาวุตังอันว่าคาวุตหนึ่งคัมภีระโตโดยส่วนลึก คาวุตานิอันว่าคาวุธทั้งหลายทเวสองปุถุละโต โดยส่วนกว้างอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาปุถิปุจิตรัสถามแล้วว่าปณะก็ นาวาวาอันว่าเรือหรืออุลมปูวาหรือว่า อันว่าแพ อัฐิมีอยู่ เอถะนาทิยังในแม่น้ำนี้หรืออิติดังนี้ อมาจารย์ว่ามาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ นาวาวานว่าเรือหรืออุลมโปวาหรือว่าอันว่าแพนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ ราชาอันว่าพระราชา วัตวาตรัสแล้วว่า อยู่ในหน้าต่อไปนะครับ อามหากัง เมื่อเราทั้งหลายโอโลเกนตานัง แลดูอยู่ นาวาทีนี้ วาหนานี้ซึ่งพาหนะทั้งหลายมีเรือเป็นต้น ชาติอันว่าชาติอุปเนติ ย่อมนำไปชารังสู่ชราชรานว่าชราอุปเนติย่อมนำไปมรณังสู่มรณะ อาหังอันว่าเรานิมเพมาติโก เป็นผู้ประกอบ ด้วยความเคลือบแคลงสงสัยออกแล้วหุตวาเป็น นิขันโตเป็นผู้ออกไปแล้วอุทิศะเจาะจงรัตนานิซึ่งรัตนะทั้งหลายตีนิสามอัมหิย่อมเป็น อิทางอุทกังอันว่าน้ำนี้ มาโหสิอย่าได้เป็นแล้วอุทกังวิยะราวกะอันว่าน้ำอานุภาเวนะด้วยอานุภาพ เตสังตินนางรัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายสามเหล่านั้นอิติดังนี้ วัตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับ อาวาเจตวาทรงใคร่ครวญแล้วผู้นางซึ่งคุณรัตนานังแห่งรัตนะทั้งหลายตินนางสาม อนุสรันโต ทรงตามระลึกถึงอยู่พุทธานุสติง ซึ่งพุทธานุสติว่า อิติปิแม้เพราะเหตุนี้โสภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหัง ผู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้แล้วด้วยดีโดยชอบโหติย่อมเป็นอิติดังนี้เป็นต้น ที่แปลว่าดังนี้เป็นต้นเพราะ คาถานี้ยังไม่จบนะครับบทความนี้พุทธานุสตินี้ยังไม่จบ สัปปริวาโร ผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวารปักขันธิ เสด็จแล่นไปแล้วอุทกาปิเถ บนหลังแห่งน้ำอัสสะสหเสนะด้วยพันแห่งม้า สินทวาอันว่าม้าสินทบทั้งหลาย ปักขันทิงสุแล่นไปแล้ว ปักขันทันตาวิยะราวกับว่าแล่นไปอยู่ปิติปาสาเน บนแผ่นหินมีหลัง อัคคา อันว่าปลายทั้งหลายคุรานางแห่งกีบทั้งแห่งกีบทั้งหลาย นาเอวะเตเมงสุไม่เปียกแล้วนั่นเทียวโสราชาอันว่าพระราชานั้นอุตริตวา เสด็จข้ามแล้วตังอุตกังซึ่งน้ำนั้นคัดฉันโตไปอยู่ปุระโตข้างหน้า ทิสวาเห็นแล้วนทิงซึ่งแม่น้ำอปรังปี แม้อื่นอีก ปุจิตรัสถามแล้วว่า อายังนาทีอันว่าแม่น้ำนี้กานามะชื่อว่าอะไรอิติดังนี้ มัจจารว่ามาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอายังนาทีอันว่าแม่น้ำนี้ นีละวานานามะชื่อว่านีละวาหนาอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาปุจิตรัสถามแล้วว่า ปริมาณางอันว่าปริมาณอาสานทิยาแห่งแม่น้ำนั้นกิงอย่างไรอิติดังนี้อมัจจารว่ามาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอัฏฐโยชนังอันว่าโยชน์ด้วยทั้งเกิง คัมภีระโตปีโดยส่วนลึกบ้างปุถุระโตปีโดยส่วนกว้างบ้างอิติดังนี้ เสสังวจนังอันว่าคำที่เหลือปุริมะสัตติสังเอวะเป็นเช่นกับด้วยคำมันมีในก่อนนั่นเทียวโหติย่อมเป็นปณะก็ราชาว่าพระราชาทิตวาทรงเห็นแล้วตังนทิงซึ่งแม่น้ำนั้น อนุสรันโตทรงตามระลึกอยู่ธรรมานุสติงซึ่งธรรมานุสติว่า ธรรมโมนว่าพระธรรมภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าสวากขาโตตรัสไว้ดีแล้วอิติดังนี้เป็นต้น ปะขันธิเสด็จแล่นไปแล้ว ราชาว่าพระราชาอติกมิตวาเสด็จก้าวล่วงแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำตามปิแม่นั้น ทิสวาทรงเห็นแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำอปรังปิแม้อื่นอีกบุชีตรัสถามเลยว่า อายังณเทียนว่าแม่น้ำนี้กานามะชื่อว่าอะไรอิติดังนี้ อมัจจารว่ามาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อายังณเทียนว่าแม่น้ำนี้จันทภาคานามะชื่อว่าจันทภาคาอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาปุจิตรัสถามเลยว่าปริมาณังอันว่าปริมาณอัสสานทิยา ของแม่น้ำนั้นกิงอย่างไรอิติดังนี้อมัจจารว่ามาทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพโยชนังอันว่าโยชน์ คัมภีระโตโดยส่วนลึกบ้างปุถุระโตปิโดยส่วนกว้างบ้าง อิติดังนี้เสสังวจนังอันว่าคำที่เหลือปุริมะสติสังเอวะเป็นเช่นกับด้วยคำมันมีในก่อนเทียว โหติย่อมเป็นปณะก็ราชาว่าพระราชาทิสวาทรงเห็นแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำอิมังนี้ อนุสรันโตทรงตามระลึกถึงอยู่สังฆานุสติงซึ่งสังฆานุสติว่า สาวกสังโฆอันว่าหมู่แห่งสาวกภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าสุปฏิปันโน ปฏิบัติดีแล้วอิติดังนี้เป็นต้นปักขันธิเสด็จเล่นไปแล้วปณะก็ราชาว่าพระราชาอติกมิตวา ครั้นเสด็จก้าวล่วงแล้ว ตังนทิงซึ่งแม่น้ำนั้นคัดฉันโตเสด็จไปอยู่ อัฏฐสะได้ทรงเห็นแล้วฉัพพันนรัศมิโย ซึ่งพระรัศมีอันมีวันนะหกทั้งหลาย สรีระโตจากพระสรีระสัตถุของพระศาสดา สาขาวิตปะปลาสานิ อันว่ากิ่งและข้าคบและใบทั้งหลาย นิโครธารุขสะของต้นไทรโสวรรณมยานิวิยะ เป็นราวกับว่าสำเร็จแล้วด้วยทองอเหสุงได้เป็นแล้วราชาว่าพระราชาจินเตสิทรงดำริแล้วว่า นี่เป็นประโยคที่น่าสนใจนะครับ อายังโอภาโสอันว่าแสงสว่างนี้โอภาโสเป็นแสงสว่างจันทสะแห่งพระจันทร์โหติย่อมเป็นนะเอวะหาไม่ได้นั้นเทียว อายังโอภาโสอันว่าแสงสว่างนี้โอภาโสเป็นแสงสว่างสุริยัสสะแห่งพระอาทิตย์โหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้ อายังโอภาโสอันว่าแสงสว่างนี้โอภาโสเป็นแสงสว่าง อมนุษสานังแห่งอมนุษย์ทั้งหลาย เทวมาระพรหมนาคสุปันนาทีนัง มีเทพและมารและพรหมและนาคและครุฑเป็นต้นหนา อัญญตรัสสะอมนุสสะของอมนุษย์ตนใดตนหนึ่งโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้ อาหารกันว่าเราอุทิศจะอุทิศเจาะจงสัทธารังซึ่งพระศาสดา อาคัจฉันโตมาอยู่ มหาโคตมะพุทเทนะทิฏโถเป็นผู้อัน พระพุทธเจ้าผู้มหาโคดมเห็นแล้วภวิสามิจักเป็นอัฏฐาแน่แท้อิติดังนี้ โสราชานว่าพระราชานั้นโอตริตวาเสด็จข้ามลงแล้วอัสสะปิติโตจากหลังแห่งม้า ตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียว โอนตะสรีโรทรงมีพระสรีระอันน้อมลงแล้วอุปสังกมิตวาเสด็จเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา อนุสาเรนะตามแนวรัศมีนางแห่งรัศมีทั้งหลายปวิสิตวาเสด็จเข้าไปแล้วอันโตในภายในพุทธรัศมีนาง แห่งพระพุทธรัศมีทั้งหลายนิมุตชันโตวิยะ ราวกับว่าทรงดำลงอยู่ มโนศิลารเสในรถแห่งมโนศิลา คำว่าดำลงอยู่ในนี้คือว่าดำน้ำนะครับหรือมุดน้ำในภาษาไทยนะครับ รถแห่งมโนศิลาท่านว่าเป็นหินชนิดหนึ่งนะครับ สามารถบดให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกับ สิ่งอื่นๆทาเป็นสีได้นะครับ ทำให้เย็น ปันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีธิประทับนั่งแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง สัตทิงกับอมัจจสหัสเสนะด้วยพันแห่งอมาตสัทฐานว่าพระศาสดากเถติตรัสแล้วอนุปุพิกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับเทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา ราชาว่าพระราชาสัปริวาโรผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวารปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเล ในโสดาปฏิผล อาถะครั้งนั้น ชนานว่าชนทั้งหลายสัพเพวะทั้งปวงเทียวอุทหิตวาลุกขึ้นแล้วยาจริงสุขอแล้วปัปพชัง ซึ่งการบรรพชาสัทธาอันว่าพระศาสดาอุปทาเรนโตทรงใคร่ครวญอยู่ว่า อิทธิมยะปัตตะจีวรังอันว่าบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์ อาคมิสติ จักมากุลบุตตานางแก่กุลบุตรทั้งหลายอิเมสังเหล่านี้นุโขหรือหนอแลอิทิดังนี้ ยัตตวาทรงทราบแล้วว่า อิเมกุลปุตตาอันว่ากุลบุตรทั้งหลายเหล่านี้อาทางสุได้ถวายแล้ว จีวรสหัสสังซึ่งพันแห่งจีวรปัจเจกพุทธสหัสสะแก่พันแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า อาทางสุได้ถวายแล้วจีวรสหัสสานี้ ซึ่งพันแห่งจีวรทั้งหลายวีสติยี่สิบ ภิกขุสหัสสานางปีแม้แก่พันแห่งภิกษุทั้งหลายวีสติยายี่สิบกัสสปะพุทธกาเล ในการแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ สองหมื่นผืนนะครับ อิทธิมยะปตะจีวราคมนัง อ่านว่าการมาแห่งบาทและจีวรอันสำเร็จแล้วด้วยฤทธิ์อิเมสังกุลปุตตานังของกุลบุตรทั้งหลายเหล่านี้อนัจฉริยัง เป็นของไม่น่าอัศจรรย์โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ภาษาเดตวาทรงเหยียดออกแล้วทักขิณหัตถังซึ่งพระหัตถ์เบื้องขวา อาหะตรัสแล้วว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายภิกขโวเป็นภิกษุหุตวาเป็นเอถะจงมา ถ้าแปลโดยอรรถก็แปลว่าพวกท่านทั้งหลายจงเป็นภิกษุมาเถิดนะครับ ตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายจรถะจงประพฤติพรหมจริยังซึ่งพรหมจรรย์ อันตะกิริยายะเพื่ออันกระทำซึ่งที่สุด ทุกขสะแห่งทุกข์สัมมาโดยชอบ อีติดังนี้ เตกุลปุตตานว่ากุลบุตรทั้งหลายเหล่านั้นอัฏฐปริขาระธรา เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งบริขารแปดวัสสสติกัตเถราวิยะเป็นราวกับว่าพระเถระ ผู้ประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งการฝนหุตวาเป็น ตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวอัพพุคันตวา เหาะขึ้นไปแล้วเวหาสังสู่ฟ้าปัจโจโรหิตวากลับลงแล้ว วันทิตวาถวายบังคมแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดานิสีทิงสุนั่งแล้ว วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเตปิแม้เหล่านั้นคันตวาไปแล้วราชกุลัง สู่ราชตระกูล ปุคลังยังบุคคลอาโรจาเปตวา ให้กราบทูลแล้วรัญญาปหิตะสาสนังซึ่งข่าวสารอันพระราชาทรงส่งไปแล้ว วจเนขึ้นมานะครับครั้นเมื่อพระดำรัสว่า วานิชกาอันว่าพ่อค้าทั้งหลายอาฆาตฉันตุจงมาอิติดังนี้เทวิยาอันพระเทวีวุตเตตรัสแล้วปวิสิตวาเข้าไปแล้ววันทิตวาถวายบังคมแล้วอัตถังสุได้ยืนแล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง อัฏฐครั้งนั้นเทวีว่าพระเทวีปุจิตรัสถามแล้วเนวานิชเกซึ่งพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นว่า ตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตุมเหียนว่าท่านทั้งหลายอาคตาเป็นผู้มาแล้ว อัฏฐะย่อมเป็นกิงกรณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ ตัดบทเป็น อาคตาบวกอัฏฐะบวกอิตินะครับ เตวานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่ามายัง อันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย รัญญา ตุมหากังสันติกัง ปหิตาเป็นผู้อันพระราชาส่งไปแล้วสู่สำนัก ของท่านทั้งหลายอัมหะย่อมเป็น หรือจะแปลว่า อันว่าเราทั้งหลายรัญญาอันพระราชาปหิตาส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนักตุมหากังของท่านทั้งหลายก็ได้นะครับใช้ตะปัจจัยเป็นกริยากุมภาคของ มยัง กิระได้ยินว่าตุมเหอันว่าพระองค์เททะ ขอจงพระราชทานสตะสาสานิซึ่งแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลายตีนิสามโนแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้ เทวีว่าพระเทวีอาหะตรัสละว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายพนัถะย่อมกล่าวอติพหุง วัจนังซึ่งคำมันมากเกิน กิงกรรมมังว่ากรรมอะไรตุมเหหิอันท่านทั้งหลายกตังกระทำแล้วรัญโยแก่พระราชา ราชาอันว่าพระราชาปะสันโนทรงเลื่อมใสแล้ว โวต่อท่านทั้งหลาย กิตมิงการเนในเพราะเหตุอะไร มังยังเราทาเพสิให้พระราชทานแล้วทนังซึ่งทรัพย์เอตกังมีประมาณเท่านั้นอิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวี กรรมมังอันว่ากามกินจิอะไรอะไรอันอย่างอื่น อามเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลายณกตังไม่กระทำแล้วปณะแต่ว่าไม่ยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายอาโรจะยิมหากราบทูลแล้วสาสนังซึ่งข่าวสาร รัญโยแก่พระราชาอิติดังนี้ เทวีว่าพระเทวีอาหะตรัสแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายปณะก็ ตุมเหหิอันท่านทั้งหลายสักกาอาจอาโรเจตุง ภาวะวาจุกนะครับ เพื่ออันบอกไม่หังปี แม้แก่เราหรืออิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวีอามเหหิอันข้าพระองค์ทั้งหลายสักกาอาจอาโรเจตุงเพื่ออันบอกตุยหังแก่ท่านอิติดังนี้ เทวีว่าพระเทวีอาหะตรัสละว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายพระเทถะจงกล่าวอิติดังนี้ วานิชการว่าพ่อค้าทั้งหลายอาหังสุกราบทูลว่าเทวิข้าแต่พระเทวีพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าอุปันโน เสด็จอุบัติแล้วโลเกในโลกอิติดังนี้สาปิเทวีอันว่าพระเทวีแม้นั้นสุตวาทรงสดับแล้วตังวจนังซึ่งพระดำรัสนั้น ปีติยาพุทธสรีราทรงมีพระสรีระอันปีติถูกต้องแล้ว ปุริมะนเยนะเอวะตามนายอันมีในก่อนนั่นเทียว อยู่ในหน้าถัดไป